นอกจากการแสดงความเป็นผู้นำในวงการรถกระบะปิกอัพของโลก ด้วยการเตรียมผลิตรถกระบะไฮบริดและไฟฟ้าแล้ว Ford ยังเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ อย่างไม่หยุดยั้ง อย่างน้อยก็ให้สมกับการเป็นเจ้าตลาดรถกระบะในประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา และนั่นจึงเป็นที่มาของการนำเสนอเทคโนโลยีล่าสุดที่มาพร้อมกับ F-150 รุ่นใหม่ปี 2021 ซึ่งก็คือระบบตราชั่งท้ายกระบะ และระบบหัวลากรถพ่วงอัจฉริยะ หน้าที่หลักอย่างหนึ่งของรถกระบะปิกอัพ นอกจากการบรรทุกผู้โดยสารแล้ว ก็คือการบรรทุกสัมภาระบนกระบะท้าย ซึ่งการบรรทุกสิ่งของต่างๆ ไม่ให้มีน้ำหนักมากเกินไป นอกจากจะช่วยให้รถแล่นได้อย่างมีเสถียรภาพและปลอดภัยแล้ว ยังทำให้รถมีอายุการใช้งานที่ยืนยาว Ford จึงได้ติดตั้งระบบตราชั่งท้ายกระบะมาให้ใน F-150 รุ่นล่าสุด ซึ่งมีการแสดงผลผ่านทางไฟท้ายอัจฉริยะ และแอปพลิเคชัน Ford Pass บนโทรศัพท์มือถือ ภาพที่แสดงผลการชั่งน้ำหนัก จะดูคล้ายกับสถานะของแบตเตอรี่ที่เป็นบาร์สี่เหลี่ยม ซึ่งแสดงระดับน้ำหนักที่บรรทุกทั้งหมด 4 ชั้น และสามารถตั้งตัวเลขรับน้ำหนักสูงสุดได้ตามความต้องการ ซึ่งถ้ามีการจุสัมภาระเกินพิกัด bar light ที่ไฟท้ายที่มีการเรืองแสงในระหว่างการจุสัมภาระ จะทำการกระพริบแจ้งเตือนบนชั้นสูงสุด ในขณะที่บาร์แสดงระดับการชั่งบนโทรศัพท์มือถือ จะเปลี่ยนจากสีเขียวไปเป็นสีแดง นอกจากนั้นยังมีโหมดสเกลที่จะทำการปรับน้ำหนักให้สัมภาระที่บรรทุกอยู่แล้วให้กลายเป็นศูนย์ เพื่อรับการชั่งน้ำหนักสัมภาระหรือสิ่งของที่เพิ่มเข้ามาใหม่ได้ พูดง่ายๆก็คือ คุณสามารถชั่งน้ำหนักของตัวคุณเองได้ ด้วยการขึ้นไปยืนบนกระบะท้ายที่มีการจุสัมภาระต่างๆไว้แล้ว Ford F-150 ใหม่ยังมาพร้อมระบบหัวลากรถพ่วงอัจฉริยะที่มีกล้องช่วยมองผ่านหน้าจอแสดงผล ในขณะที่ทำการเชื่อมต่อกับรถพ่วง และสามารถวัดน้ำหนักสัมภาระบนรถพ่วงท้าย ซึ่งจะมีการแสดงผลที่ไฟท้ายและโทรศัพท์มือถือ คล้ายกับระบบแรก ในระหว่างที่มีการบรรจุสัมภาระบนรถพ่วง รวมถึงช่วยตั้งค่าการกระจายน้ำหนักบนรถพ่วงให้ด้วย นอกจากนั้น Ford เตรียมแนะนำระบบ damper แบบแปรผันใน F-150 ในเดือนมิถุนายนที่จะถึง ที่จะช่วยการโดยสารและควบคุมการขับขี่ดีขึ้น ซึ่งหากระบบสามารถตรวจจับหลุมบ่อข้างหน้าได้ โช้คอัพจะมีการเกร็งตัวอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในขณะแล่นผ่าน และไม่ให้ล้อและยางตกลงไปบนหลุมมากจนเกินไป และนั่นก็คือการอัปเกรดล่าสุดให้กับ Ford F-150 รถกระบะใน F-Series ที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกามายาวนานถึง 44 ปี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ